ตามตำนานกล่าวว่า เมื่อครั้งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จไปประทับนั่งขัดสมาธิอย่างร่มไม้จิก อันมีนามว่ามุจริน ได้เกิดฝนตกไม่ขาดสายตลอดเจ็ดวันเจ็ดคืน ด้วยความเลื่อมใสในพระศิวิราชพร้อมด้วยพระรัศมีโอภาสอันงามล่วงล้ำเทพยาดาทั้งหลายพญานาคมุจลินผู้เป็นราชาแห่งนาคได้ออกจากดินแดนนาคแล้วทำขดล้อมพระวรากายพระพุทธเจ้าเจ็ดชั้นแล้วแผ่พังพานใหญ่ปกคลุมเบื้องบนเหมือนก้านเศวตฉัตรถวายพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยความประสงค์ไม่ให้ฝนและลมหนาวสาดต้องพระวรากาย เมื่อฝนหายแล้วพญามุจลินนาคราชจึงคลายขดจากที่ล้อมพระวรากายพระพุทธเจ้าได้และจำแลงกายเป็นชายหนุ่มยืนถวายนมัสการพระพุทธองค์ที่หน้าพระพักตร์ด้วยเหตุการณ์ในพุทธประวัตินี้เองจึงเป็นที่มาของพระพุทธรูปปางนาคปรก